ไอ้พวกกิกกี้ไง
ใช่กี้
ไอ้ที่ กีออกมาแล้วโดนก่อนเลยอ่ะนี่ไงกิกกี้เหรอกิกกี้เหรอ
แล้วยิงลูกนี้โอ้โห
จ่ายบอลก็ไม่ได้ ให้จ่ายเข้าไปก็จ่ายไม่ถึง โอ้ มันตรงกลาง
แล้วยิงลูกนี้เอ้า
นี่ไงยิงแล้วไว้โอ้โหที่เดียวอยู่อ่ะ
แม่บทจะเข้าก็เข้าไปดื้อๆครับโคราชขึ้นนำ
โอ้โห
1-0
โอ้ยลูกยิงผีจับยัดครับ โอ้โห เห็นเตะอัดกันปุกปักปุกปักอยู่สุดท้ายยิงยัดเข้าไปเลยครับ
ดี อย่าเรียกผิดนะฮะผีจับยัดนะฮะ
โอ้ผีครับ
อย่า
โอ้ ไอ้โค้ชต้นไม้เนี่ยมันซื้อเสื้อเราไปใส่ด้วยเหรอ
ครับ
โอ้ลงทุนเว้ย
ไม่ซื้อก็อาจจะได้แชร์ไงได้รางวัลมา
ได้รางวัลมาล่ะ
ถามชิงกันอมรินทร์ยิงโอ้โหไปติดบล็อกครับบาซีสครับดักไว้ได้
พยายามแล้วครับใช้เทอร์รี่อันโตนิสซัดลูกนี้ โดนขวางไว้อีกครับ นี่ไง3 2 1นี่ทุ่มเข้ามาในกรอบนี่ไงเห็นไหมแล้ว
ซุ่มมงเสยมาแล้วโอ้โหได้ผลด้วยครับ
คือเขาจะเล่นแบบนี้มาตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้ว ครั้งที่แล้วก็จะมงเสยแล้วมาอย่างนี้แต่มันโดนครั้งก่อนเนี่ยมันโดนสกัดแต่ครั้งนี้ทำจนได้เป็นลูกสูตรครับที่มาจากการซ้อมนี่แหละ นี่ผมรู้เลยผมอ่านออกเพราะว่าผมนี่เล่นแบบอย่างนี้เลย
โอ้ 70แล้วนะครับ เปิดมาเอาครับลุยขึ้นมาจังหวะนี้ครับปู14แล้วอมรินทร์โอ้โหยิงไปติดอีก โอ้ตอนนี้บอลเป็นของหนองบัวเลยครับ แล้วมงไกลไปหน่อยแต่ว่ายังได้ครับเก็บตกโอ้โหยังเซฟอีกครับ
โอ้นี่น่าจะเป็นจังหวะจะจะจังๆที่สุดของหนองบัวแล้วนะ โอ้โหนี่มงชงแล้วได้ใส่นะครับอมรินทร์
เตะมุมโอ้โหตอนนี้บุกแหลก แล้วแหกค่ายครับแฮร์รี่เปิดมาโอ้โหแถว2แฮร์รี่คนเดิมยิง
เอ้ย
ยังเซฟอีกครับโอ้โหเหนียวจริงๆ
โอ้ ไม่ยอมเลยครับไม่ยอมเสียครับโคราชสวัสดิ์แคท ใช้ทาน่าเตะ เปิดมายังมงชิงว่าเอาตัวอันเดยิงเรียบร้อยครับโอ้โหนำเลยครับนาเตียโก้
แล้ว โอ้โห
ใส่ลูกนี้ให้หนองบัวออกนำไปก่อน1-0ครับโดยใช้ลูก้าอันดิชยิงเข้าไป
รู้มุมอีกแล้วครับโค้ชต้นไม้ดื่มโพชั่นครับ
โอ้โหเป็นไอ้นี่เป็น นี่เป็นนี่มันไอ้นี่มันรู้นี่เป็นไอ้นี่เป็น
ดูแหมพูดแล้วดื่มไม่หยุดเลย ครับ
มันรู้มุมกล้องไม่น่าละ
แล้วรู้จังหวะด้วยว่ากล้องแพนมาทำเป็นแบบเปิดดื่ม
ไม่น่าอยู่ในวงการมาได้ถึงทุกวันนี้
ครับ
ใช้อิวฮานต่อมาแล้วจังหวะที่ดูใช้ทาน่ามาเทียบตัวนี้ทาน่ายิงโอ้โหเข้าซองวรวุฒิแต่จริงๆไอเดียในการเซตบอลเขาดีมากครับอิวฮานดินกินหญ้าห่านฟ้ากินยุงนั่นยากันยุง
โอ้โห
มาแล้วไว้มาไว้ต่อบอลยิงโอ้โหติดเซฟโอ้เจาะได้บอกอีกทีโอ้โหยังไม่ได้ครับโอ้โหเอ็นเจเจมส์โอ้เซ็งเลยครับเอาชิงจังหวะกันอยู่
แล้ว โอ้ ย เอ้า ก้านคอ
โดจะมงชงก็โดนนาเตียโก้ชิงจังหวะ นาเตียโก้เนี่ยจังหวะไปดักเก็บนะทำดีแล้วดูยิงออก2-0เลยครับโอ้โหเนี่ยแหละครับ
แล้วยิงโอ้โห
คือเป็นคนที่เก็บจังหวะ2ดีครับโอ้โหแล้วส่องลูกนี้ไปเลยครับ
โอ้แล้วยิงเฉียบคมเลยครับ
โอ้โห
แต่ประตูนี่ยืนห่างด้วยครับของทาง NJ James
โอ้โหดูครับ
ดูจังหวะเบิ้ลบอลยาวขึ้นมา แล้วนี่ครับโอ้โหตัดมาได้เปิดให้เพื่อนแล้วยิงเข้าไปเลย
เนี่ย จ่ายแล้ววิ่งชิงแล้วไป1 2นี่ครับนี่1 2 3 4 5 6 7 8 9โอ้โหเรียบร้อยครับ10เลยครับลูกที่3-0ครับโอ้โห
แล้ว โอ้โห แล้วจังหวะยิงของนัตเตียโก้นี่แกยิงแบบเมนนวลครับ มันรับยากครับคนเป็นประตูมาอีกแล้วครับ แหมดื่มทุกลูกครับโค้ชต้นไม้
มันรู้มุมกล้องโค้ชต้นไม้
ในถุงนี่เผลอๆหมดแล้วนะครับ
หมดแล้วครับ ทีมงานเบิกไว้มันใหม่ <laughs> ใช้ฮองจองอุนไปดักได้แล้วสาดยาวสวนกลับมา อ้าวมาดูเอ็นเจเจมส์ต่อบอลเคลื่อนทับขึ้นมาใหม่ อนันต์ซ้ายมีตัวเติมโอ้แกหยอดสวยสวยสวยโอ้สวยงามแต่ล้ำหน้าครับโอ้โห
โอ้ยหลุดมาโอ้โห ล้ำหรือเปล่า
โอ้โหนี่กรรมการจากปาปัวนิวกินีครับ
นี่ครับ
เอ็นเจเจมส์ใช้สางรัฐเปิดมามงแล้วโอ้ย
แล้ว โอ้โห
ไม่เข้าโอ้โห ลูกนี้หน้าได้ยังไม่ได้เลยครับเหลือเชื่อครับ
เฉียวเสาครับเตะมุมเข้ามาแล้วก็ดูครับมงกันเป็นทอดๆครับ